เราก็หากิจกรรมสนุกสนุกทำนี่ต่อเลโก้เป็นตุ๊กตาเป็นรูปนี้
อ่า เออ
พาเด็กน้อยมานั่งทำเด็กน้อยทำหรือเปล่าหรือผู้ใหญ่ทำก็ไม่รู้
อ่า
<laughs> มันเป็นการฝึกสมาธินะทุกคน นี่มันสนุกมากเลย นี่ตอนนี้เราต่อไปได้แบบเยอะมากแล้วใกล้ละใกล้
<laughs> ใกล้แล้ว ว้าวใกล้เป็นตัวแล้ว
ใกล้ถึงฝั่งฝันแล้วดูดิ
เหลืออะไรเหลือเหลือปีก
เดี๋ยวหู
อ๋อเหลือหู
นี่ใกล้แล้วมาลุ้นกันนะมันจะน่ารักมากไหม
<laughs> อ่า อ่าจะน่ารักมากไหมอ่านี่มีคนร่วมด้วยนะคะสวัสดีค่ะก่อน
นี่ ใช่
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะเอวา
สวัสดีค่ะหนูชื่อ
เอวาค่ะ
เอวาอะไรคะช่องอะไรคะ
ฝากช่องด้วยเอวา
เอาฝากช่องก่อนฝากช่องเปิดหน้าฝากช่องก่อนค่ะ
เอวาคะ
เอวา
ดูกล้องกัน
เอวาจะเล่นอย่างเดียวเลยค่ะเอวาตั้งใจต่อค่ะ
<laughs> กำลังเอวากำลังตั้งใจ ต่อมากเลยนะทุกคน
อ่านี่นะคะโอ้ต่ออะไรคะ
เลโก้
ว้าววันนี้ใส่ชุดสวยจังวันนี้ใส่ชุดสวยจังวันวันนี้ใส่ชุดสวยจัง
ชุดสวยไหมคะ
เฉยๆค่ะ
วันนี้วันเกิดใคร
วันนี้วันเกิดใครคะวันเกิดกง
อ้าววันนี้เกิดใครคะ
วันนี้วันเกิดกงค่ะ
วันเกิดก่งค่ะ
อ่า
อ่า
ฝากติดตามช่องไหนอยดีคะ
ฝากติดตามช่องหน่อยค่ะเร็ว
เวลาหาลุกขึ้นมา
เอวาซีเคทคลับทุกคนไปติดตามผลงานได้นะคะ
เร็ว อ่ะหนึ่งสองสาม
ไอวาชิเกขับค่ะ
อ่า
อ่า
กดติดตามกันได้นะคะ
กดติดตามด้วยนะคะพูดอีกทีหนึ่งค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ฝากติดตามช่องน้องเอวาด้วยนะคะเอวา Secret Club ค่ะเป็นอ่าก็เขาเรียกอะไรนะคลิปสนุกสนุกเป็นคลิปเพลง
เพลง แล้วก็มี
ฝึกฝึกอันนี้อ่าแล้วก็มี
อนิเมะเอไอ
เอ ไอ ด้วยนะเป็นนิทาน
เป็นนิทาน มีเพลงเด็ก
อ่าฝาก
มีหลายอย่างเลยนะค
ฝากเข้าไป
แล้วก็
ะ
ติดตามผลงานด้วย
เป็น คลิปที่เอวาเล่นกับแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
คลิปเอวาเล่นกับแม่ค่ะ
สวัส ดีแม่คนสวย
อ้วนมากเลยค่ะ
<laughs> นี่นะคะอุ้ยใกล้แล้วว่ะ
ทาต่อเวลาผอมมากผอมลงเยอะเลยอ่ะอันนี้คือทำอะไรมาเนี่ยผมเนี่ย
โอ้ถ้า ถ้าต่อ นี่ค่ะพี่คอสก็อยู่นะคะ
ขยัน
ขยันตั้งใจอยู่ค่ะ
ลงลงลงเท่มากชีกอะ
เอามาแล้วมาแล้ว
ปิดหัวแล้วจะเติมหูแล้วนะคะทุกคน
จะเติมหูแล้วนะนี่
นี่
ดูพี่ฝันตั้งใจมากเลย
เขาจะต่อหูแล้วดูสิ
เอาแล้วมันได้ยังไงน้ำจิ้มเกินไม่ไม่เกินร้อยหนึ่ง
สีชมพู
อ๋อไม่เป็นไรเพราะว่ามันได้สามสีทีเดียวแล้วมันเติมเข้าไปเดียว
อ่าสีชมพูนะคะ ขั้นตอนไหนล่ะคะพี่ฝัน
โอ้พี่คอสยังตามสามค่ะ
ขั้นตอนหูค่ะตรงนี้ขั้นตอนที่ห้า
อ๋อขั้นตอนที่ห้าแล้วเนาะอุ๊ยใกล้แล้วว่ะดูดิ่
นี่ ใช
อีกประมาณว้าวสวยจังเลยค่ะส้วัสดีค่ะทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
โอ มีใครเคยเคยเล่นต่อเลโก้เป็นตุ๊กตาพวกนี้มั้งคะคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าทำ
อ่า พี่ฝันชอบมากเลยนะ
ทำอะไรบ้างเออทำเป็นตัวอะไรบ้าง
นี่เหลือแค่อีก
เราบอกได้เลย
ห้าแล้วใช่ไหมหกเจ็ดก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเราจะได้เป็นสวยๆตุ๊กตาชื่อว่าอะไรคะพี่ฝัน
ใช่ อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
เป็นยุบไวอ่ะ
ตาย
กระต่ายอ่ะ
กะเพราอยู่
กระต่ายน้อยนะใครรู้ว่า
ไม่รู้ว่าเขาเรียกตัวอะไร
ขอให้บอก
กระต่ายน้อยชื่ออะไรนะ
เออ คอมเมนต์มาบอกพี่ฝันหน่อย พี่ฝันแค่เห็นว่ามันน่ารักก็เลยซื้อมาลองต่อเล่นสนุกสนุกนี่
ต้องใจเย็น
น่ารักด้วย
ตอนเล่นนะ
ชื่ออะไรอะพี่ฝ้าย
เพราะมันส่งมันส่งแบบนี้มันไม่
อ๋อนึกว่าพี่ฝ้ายคุยกับเราเลย อ่าทุกคนขั้นที่ห้าเรียบร้อยแล้วเหลือไปขั้นที่หกต่อ
อืม
กะเพราแบบโบราณอะกะเพรากะเพราดำอะ สุกมันก็กินเลยอะ
มีใครเคยต่อบ้างไหมคะทุกคน คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ ว่าต่อเป็นรูปอะไรแล้วต่อมาได้กี่ตัวแล้ว เออ
ตอบไม่ได้
ดอกมันใส่ขนม ขึ้นตรงนั้น
ต่อกันมากี่ตัวแล้วคะ
ตอบไม่ได้เลยอ่ะ ตอบไม่ได้เลย
ตอบไม่ได้เลย
ไม่มี
ตอบไม่ได้เลยทำไมหนูตอบไม่ได้คะ
แดงไฟไม่ได้
โอ้โห
เออไม่เหมือนกัน
ต้องใช้แรงขนาดนั้นเลยเหรอคะโอ้โหใช้แรงเยอะเลยอะ
อ่า
สวัสดีค่ะ ตอบเป็นรูปหัวใจไอ้ย่าวันวาเลนไทน์ไง
อุ้ย
ทำบอนไซ
ตอบเป็นรูปหัวใจวันวาเลนไท
เนี่ยทุกค น
น์สวัสดีนะคะทุกคน แล้วก็ยังมีอีกนะ เดี๋ยวอาจจะ เป็นไลฟ์ไลฟ์อีกรอบหนึ่งคืออันนี้
อ่า
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้น่าต้องใช้เวลาแน่เลยอ่ะ
ว่า
ลาบูบู
ลาดูโบ
ลาบูบู
ที่วาชอบใช่ไหม โอ้ที่วาชอบ
มันเหมือนที่มันมีที่
อ๋อ
มา
นี่นะคะ
นี่ เอ้า
เอ้าทำไมหูมัน
ได้หูข้างเดียวก่อน
อ่า หูหนึ่งข้างมาแล้ว อ่า หูอีกข้างนึงกำลังจะตามมาแล้วจ้า อุ๊ย
ข้างที่สอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ในในตู้เย็นเรามันมีชีสมีไอ้นั่นน่ะ
สวัสดีแฟนๆเพจ
เนยเนยไม่ได้เอามา
อะไร
อ๋อ เดี๋ยวเข้าไปดูค่ะ
เรา
อ่า
นี่เรากำลังจะใกล้เสร็จแล้วหูข้างที่สอง
หูข้างที่สองกำลังจะมาแล้วนะจ๊ะ นี่จ้า
อืม
นี่หูข้างที่สองกำลังจะมาแล้วนะ นี่
มันหัก
จริงๆไม่ได้อย่างนี้นะ
หนึ่งร้อยตัวครับว้าว
โอ้
มีคนเยอะขนาดนี้เลย
แสดงว่าสะสมไว้เยอะมากเลยนะ
ชีได้ไหม
แสดงว่าต่อสะสมไว้เยอะมากเลย
โอ้ ย มันหนีจะมูหนู
อ่า นี่นะคะ
ได้จะสำเร็จแล้ว
พื้นบ้านสวยมากเลย
โอ้ย
<laughs> ขอบพระคุณค่ะ เมื่อกี้ไปลงไปตรง ชอบสไตล์นี้ เป็นสไตล์อะไรนะบ้านเราอะ พี่ฝ้ายบ้านบ้านนี้เป็นเป็นสไตล์อะไรนะ
วินเท จ แนววินเทจค่ะ
ไม่ใช่ บ้านบ้านหลังเนี้ย
อ่า
สไตล์อังกฤษนะคะทุกคน
อ่า
บ้านสีเหลืองอะค่ะ อ่า นี่นะ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว
เรา
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
นี่นะคะ ต้องขอประทานอภัยเท้าพี่ฝันด้วยนะคะ เราต้องเอาขึ้นมานะ
เรา
นี่อ่า นี่นี่วานะ อันนี้คืออะไรคะ เออเด้งตองเด้งตอง
เริ่ม
หลานพูดอะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่า
ต้องนั่งแปลป่ะ
หนึ่งร้อยตัวมีตัวอะไรบ้างคะเดี๋ยวพี่ฝันจะได้สะสมตอบด้วยเนี่ย
เออ
พี่ฝันทำคิตตี้หนูด้วยดิ
เดี๋ยวเราต้องไปหา
โดเรมอนคิด
ของฉันทำอันนั้นอะอาราเล่อะ
อะไรเลยโอ้โหแต่ละอย่าง
ใช่
เอวาแม่งลือพังแล้วอะ
เอวา
ความสูงตัวเท่านี้เท่านี้พี่ผลอาราเล่อะกว่าจะได้อะ
ไม่ว่าทำอะไร ว่า
เอวา
เนาะเออเราอยากต่อแบบตัวใหญ่ๆที่เขาต่อกัน
นี่หูกำลังมา
ตัวเต้นหนู
นี่หูกำลังมา หนึ่ง หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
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 อุ้ย
เอ้ยอ่ะอ่ะหนึ่ง ต้องเอาออกก่อนปะคะอันนั้นอ่ะ
ไอโฟนกินอะไร
อ๋อมันเป็นสองอัน
อ่า เอ๊
หนึ่งสองสามเย้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ ว น่ารักไหมคะกระต่ายของเรากระต่ายสีม่วง
กระต่ายน้อยน่ารักมากเลย
มันเหมือนแบบนี้
เหมือนแบบนี้
เหมือนเลยใช่ไหมคะ
เหมือนเลยปะ เหมือนเล่
นี
ย
ทุกคนว้าว
ไหนเอวานลองชูดิชูดิลองเอามาชูกับหน้าตัวเองดิลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนอ่าลุกขึ้นนะคะอ่ะโอ้โหสวยไหมคะ
แต่ค่ะ
มันชื่ออะไรคะ
กระต่าย
กระต่ายน้อยใช่ไหมสีอะไรคะ สีอะไรคะ
สีม่วง
สีม่วง
สีม่วงภาษาอังกฤษว่า
โพ
หก
โพ
หก
<laughs>
<laughs> แล้วก็มีหูสีอะไรคะ มีหูสีอะไรคะ
สีชมพูค่ะ
สีชมพู
สุสีชมพูภาษาอังกฤษว่า
พิงค์
ปี
อีแล้วก็มีจมูกสีอะไรคะ
สีอะไรคะสี
มีปาก มีปากสีอะไรคะ
สีแด
ไหนหันหน้าให้ให้คนดูด้วย
ง
อ๋อ มีปากสีแดง สีแดงภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
เว
red
เอ๊ะ <laughs> อ่ะแล้วมีสีอะไรอีก มีสีอะไรอีก
อ่า
สีอะไรอีก อ่ะพี่ฝันคะ
นี่ทุกค
อ่า
นนี่เห็นไหมกระต่ายของเราน่ารักปากแดงแดงเนี่ยจมูกเป็นสีชมพูนะคะ
อ๋อ
น่ารักไหมคะ เฮ้ยรูปรูปรูป
ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าเห็นต่อเสร็จแล้วทำไมตัวต่อยังเหลือเยอะอยู่เลย
เขาน่าจะเผื่อเกินมาให้หรือเปล่าคะ
หรือพี่ฝันต่อไม่หมด
ไม่มันหมดแล้วนี่ครบเลยเห็นไหมตรงเป๊ะเห็นไหมทุกคน
ไหนดูดิ อ๋อพี่ฝัน มีนี่ด้วยเนี่ย
อ๋อดอกไม้
ดอกไม้
โอเคเดี๋ยวเราทำดอกไม้ให้นะคะ
อ่า อ๋อเขาอาจจะให้มาประดับไงคะ
เออใช่
ปันดับ
ประดับไง นี่โหพี่ฝัน
อันนี้ฉันก็เคยซื้อมาแต่ฉันก็ยังไม่ได้ทำ
นี่นะพี่ฝันขาดดอกไม้
จะลืมหมด
นะคะบนหูบนหัวนะคะ
อืม
ฝันก็เลยบอกว่าทำไมมันเยอะจังวะ
ใช่พี่ฝันไหมคะ ใช่ค่ะพี่ฝัน
ใช่ค่ะพี่ฝันเองค่ะทุกคน
<chuckles> ฝากช่องด้วยนะคะนี่ค่ะที่
เฮ้ยฝากช่องเอวาซี
ที่ไหนคะ
คอสหนังสั้นนะครับคอสหนังสั้น
ในในแอปไหนคะ
แอปนี่นะครับ Y Y
แอปฟ้า
เอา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 
แอปแอปแดงแอปแดง
แอปแดงแอปแดง
แอปแดงพูดได้อยู่อันนี้แอปแดงไหม
เออแอปแดงใช่
ใช่ใช่ฝากช่อง
คอร์สหนังสั้นนะคะแล้ว
เอวาไปเอา iPad เรามาปะ
เออ เร็วๆ ไปเอามาเร็ว
เราจะมาฝากช่องเรากันบ้างเราจะได้ให้คนรู้ว่าช่องเราอ่ะปังแค่ไหน
เออ
ล่าสุดเล่น เอ ไอ ไปแล้วค่ะ
นี่
นี่มีนิทาน
นี่
มีอะไร มีนิทานล่าสุดลงล่าสุดอะไรนะ
หมูเด้งกับเอวา
หมุดเด้งกับเอวา
สนุกมากค่ะทุกคน
ระบำเช้าก่อนอยากรู้ว่า
<laughs> ลำระบำชาวเกาะ
ว่าเราอยากรู้ว่าภาพสวยแค่ไหนไปดูกันได้เด็กๆเด็กๆต้องดูแล้วเพลินแน่นอนชอบ
อ่า พี่ของหนูได้แล้วเป็นสีชมพู อ๋อไปสีชมพูด้วยค่ะพี่ฝัน
ว้า ว
พี่ฝันต้องไปสะสมนะ
เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะแรบบิทหรอ
แรบบิทค่
ใช่
มันมีชื่อของมันค่ะตัวเนี้ยแต่ฉัน
ะ ชื่อว่า
ฉันไม่รู้จัก
จริงๆเขาก็ฮิตกันมานานแล้วแหละแล้วเราก็แบบ
มันมีสองตัวที่มันเหมือนกัน
อยากทำ ใช่ใช่ใช่เราก็จะค่อยๆสะสมไปทีละนิดทีละนิด
ใช่เขาสะสมกันมาตั้งนานแล้วฉันอะสะสมจนเอวาล่ะ
อ่า ทำพังหมดแล้ว
มันขัดหัวอย่างนี้เลยอะ
เรา เราวิ่งมาแล้วเราทำเสร็จนะเราจะต้องหลบมือเอวาด้วย
อืม
พอล่าสุดอะไรครั้งคะ
เอ่อชักกี้ของของน้องแจ็คค่ะ
มันเป็นยังไงอะ
ลูกโป่งหัก
มันหักเลยเหรอ
มันคือมันคืออาร์ตทอย
อ๋อมันเป็นด้ามใช่ไหมมันเป็นด้ามแล้วลูกโป่ง
อ๋อไอ้ด้ามมันนั้นเหรอ
เอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มา
เออ
หักครึ่งเลยเหรอ
ใช่แล้วทีเนี้ยเราเห็นลูกโป่งมันหลุดมาเอ้าเราก็ไม่ได้เฮ้ยแต่ก้านมันหลุดอ่ะมันหักลง
จอแตก
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่หึ
ร่วงอะดิ
ไอ้นั่นฟิล์ม
นี่นะ อ่าฝากติดตามด้วยค่ะ ว่าเร็วๆฝากติดตามช่องด้วย
อ่าทุกคนฝากติดตามนี่นี่อย่าเปิดช่องให้ดูนะทุกคนรอติดตามช่องของน้องเอวานะคะข้างในมีคลิปสนุกสนุกมาก
น้องเอวาชิคกี้ขับ
เอาใหม่สิคะ
น้องเอวาชิคกี้ขับค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ พูดด้วย นี
ติดตาม่ให้เอวาด้วยค่ะ
นี่ฝากติดตามให้เอวาด้วยนะคะ
<laughs> ฝากติดตามให้เอวาด้วยนะคะ
<laughs> เฮ้ยถูกลุงคอสแซวแล้วเนี่ย ว่าอะไรนะที่อย่างนี้พูดเก่งใช่ไหม่
ใช
นี่โอ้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 
นี่อันนี้ล่าสุดอันนี้เพิ่งล่าสุดอันนี้เป็น
ล่าสุดนะ
เอ ไอ รูปเหมือนเอวามากขอฝากแม่ๆนะคะไปเปิดให้น้องๆชมกันได้นะคะนี่บอกเพื่อนๆมาชม
อ่า
ให้
กันเยอะๆนะ
เรา
บอกเพื่อนๆมาชมกันเยอะๆนะนี่
นี่นะคะ ถ้าใครอยากเห็นน้องเอวานะคะ เอ ไอ นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง
เอวาชิคกี้ค่ะ
เออ
ไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะ
กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ช่องนี้นะคะนี่
นี่ นี่กดตรงนี้เลยนี่ตกกดกดกระดิ่งกันด้วย
กดกระดิ่งนี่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 อ่าโอ้ย
นี่ก็จะมี มันจะมีคลิปเอวาเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะคะ
นี่มีคลิปเอวาเยอะด้วยนะ กับพี่บรีด้วยนะ
มีกับพี่วี มีอันนี้เป็นนิอันนี้เป็นลิงนะคะ
นี่กับพี่บีกับแม่ฝ้ายด้วยนะ
นะใช่ไหม นี่นี่เดี๋ยวจะมีนิทานนี่ อันนี้นิทานใครจำเสียงนิทานได้นี่
ยายยาย
นี่นะคะ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
อยาก อยากเห็นเอวาทำอาหาร
โอ้
โอ้โห เมนูอะไรก่อนเดี๋ยวมา
อ๋อ ทำอาหารขนมไง
อ่าใช่ใช่ที่มันเป็นแบบ
เออที่เป็นกล่องอ่ะ
อ๋อ
เอ
รีวิวขนมอาหารที่มันเป็นแบบ
อ
ใช่เป็นกล่องอ่ะเออในเซเว่น
เป็นของญี่ปุ่นใช่ไหม
ในเซเว่นก็มีปะคะ ตอนนั้นที่ว่าเป็นเซเว่นที่ฮิตๆกันอ่ะ
ใช่ใช่ อ่ะใครอยากให้เอวา เห็นเอวาทำคลิปอะไรมั่งทักทักเข้ามา
อ่า ทักเข้ามาเลยนะ
เอวาอยากทำอะไรมั่ง
อื้อหือหือบอกรักกัน บอกรักกันเขินอีกแล้วเขิน
เมื่อกี้เราต่อผิด
เสร็จยังคะ เสร็จยังคะ
เมื่อกี้เราต่ออันนี้สีนี้ผิดเราต้องใช้สีนี้
อ๋อ นั่นไงมันจะถึงได้พอดีมัน เขาบอกว่าทำไม
มันเหลือเยอะเกิน
นี่แต่มันก็เหลือจริงนะ
มันเหลืออยู่แล้ว แต่มันจะไม่เหลือเยอะขนาดนี้ มันจะเหลือแค่แบบประมาณนี้ แต่ของฉันน่ะเหลือสามารถต่อ
หรอ
ต่ออีก
แผง
ต่ออีกอันหนึ่ง
ต่อแผงฐานฐานวางได้อ่ะ
อืม
เขาอาจจะมีการให้วางผัง
ใช่
นี่นะ นี่นะ ก็ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ เป็นการทำกิจกรรมอย่างหนึ่งนะคะ
ใช
ของพี่ฝันนะคะ
่
แต่อันเนี้ย
ของพี่ฝันนะคะยามว่าง
จะบอกว่าอันเนี้ยเคยซื้อมาเป็นรูปหมี
หมีแพนด้า
ทุกวันนี้ยังไม่ได้ทำเลย
ก็ยังเป็นอยู่ในถุงอย่างนี้
แล้วดัน แล้วคือมันต้องแกะเหมือนแบบว่า ไปดูวิธีคือเหมือนเขาแบบ ถ้าสมมติเราจะลงล็อกนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
เราต้องไปตัด
แค่นี้
ตัด ตัดเอาดึงดึงแผ่นที่มันติดกาวไว้อะออก
ค่ะ
แล้วเราก็
จะไว้ได้ไหม
มันจะมีเครื่องมืออะที่มันจิ้มอะ จิ้ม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  อันนี้คือคอสติดแบบนี้
อ๋อ
เนี่ย มันจะมีฐานนี้
อาเปียวเปียวเปียวลา
เขาบอกว่าอยากให้พี่ต่อหนึ่งร้อยตัว
ป้า
โอ
อ่า นี่คือตัวที่เท่าไหร่แล้ว
้ ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งร้อย
อ่า ตัว
ตัวที่หนึ่งร้อยฝากไว้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวถ้าพี่ฝันซื้อมาอีก
ตัวที่หนึ่งหนึ่งร้อย
เดี๋ยวให้พี่ฝันต่อให้ดูอีกนะคะ
อายุตัวเอง
ใช่
อะไรนะคะ
อายุตัวเอง
ช่องอะไรคะ
ไม่ว่าใช่ค่ะ
ฮะ
พี่ฝันไม่ได้ซื้อแตงโมปั่นมาฝาก
โอ้โห
อย่างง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 งกัน
งงอะดิ
อ๋อ
ดิ เออพี่ฝัน
ใครเคยกินแตงโมปั่นบ้างแล้วคะที่แบบว่า
พี่ฝันก็มันอยู่ในงานเกษตรอ่ะ
ที่อยู่
แล้วอยู่โซนนิสิตอ่ะ
อ่า
ตอนนี้กำลังฮิตในติ๊กต่อต่อ
คิวยาวมาก
คิวยาวมากถึง บี ที เอส
อยู่ยาว
แล้วซึ่งพี่ฝันอ่ะ
เป็นนักแสดงเหรอ
เป็นนักแสดง น่าจะช่องวัน พี่ฝันอะอยู่อยู่เกษตร แล้วพี่ฝ้ายก็บอกว่า เออ พี่ฝันไปซื้อน้ำแตงโมกินหน่อยดิ อยากกินน้ำแตงโม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ฝันบอกว่า
โอ้โห
ไม่อยากไป
คนเยอะ
คนเยอะคือคนเยอะมาก
คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน
อืม
วันนี้นะคะพี่ฝันจะเสร็จไหมคะ
ไม่น่าจะเสร็จ
ตอนแรกพี่ฝันบอกว่าโอ้ยเหลืออีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็แค่ดอกไม้ไง
ไหนล่ะลูก
ดอกไม้อยู่ไหนคะดอกไม้อะ
นี่ไงกำลังดอกไม้
นี่ยัง นี่นะคะ
น้อง
สงสัยสกายเลอร์หลับแน่เลย
อาการเลิกกำลังมา
กำลังมาค่ะ
นี่นะ
ไอ้น้องเอวา
นี่น้องเอวา
เออนี่น้องเอวาโหดูช่องตัวเองด้วยอะเอวาเห็นตัวเองยัง
อันนี้เป็นนิทาน
นี่ค่ะ
นิทานนะคะใครอยากให้
คือภาพสีสวยมากอะ่ะ คือแบบเป็นฝีมือของ
อืม
เราแค่
ลุงเจสซี่ใช่ไหม ลุงเจสซี่ใช้ เอ ไอ ทำให้นะคะ
ว้าวมีจระเข้ด้วยอ่ะดูสิ
น่ากลัว
โอ้น่ากลัว เอวาทำยังไงเอวาเป็นสุภาพบุรุษปะเนี่ย ไหนเอวาเป็น
ไม่สุภาพสตรีเลย
เออเป็นสุภาพสตรีปะเนี่ย เอวายังไม่เห็น
หน้าเหมือนไหมคะ
ว้าย
หน้าเหมือนเอวาไหมคะ
คนละ ว้าว
ไปตัดเล็บค่ะ
อ่าอ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วปิดค่ะ
ปิดค่ะเนี่ยให้พี่ฝันปิด
โอ้
ค่ะ
โอเคทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปหาที่โชว์ก่อน
น้อง
เอ้ยมีคนบอกว่าสวัสดีค่ะพี่ฝ้ายพี่ฝันพี่ฝนน้องเอวาว้าว
ว้า
รู้จักกันหมดเลยแล้วพี่คอสรู้จักไหมคะคอส
ว พี่คอส <laughs>
นี
โอเค่ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราต่อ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 ไปอีกเรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ